สวัสดีครับ ช่องเอกลำเพลินโชว์ Official นะครับ มื้อนี้ก็ฮอดหน้างานแล้วนะครับ นี่ก็คือสถานที่งานครับผม คือแจ้งจ่างป่างเลย โจโล่งโจ้งมากเลยครับ บ่มีฮอดที่อยู่ที่นอนนะครับผม งานที่ระยองครับผม ผม ผมจำ เอ่อ รายละเอียดที่ไม่ได้ นี่คือบรรยากาศนะครับ ผมย่างลงมาผมเห็นแมงบ่งหลายหลายครับ ผมละขนคิงลุก ขนคิงลุกยาวยาว นี่นะครับ ไม่มีที่นอน สิไปไสนี่
นี่จะมาทางไหน
จะไปไหน
เอา
จะไปไหนถามเนี่ย
ก็จะไปรอรถไง
พูดให้ชัดเจน
จะไปรอรถครับผมไปที่พักนะครับ
จะไปรอรถ
เพราะว่า
คือมันบ่มีหม้องนอนแม่นบ่
ที่บอกจากไหนนะครับ แล้วเขาก็จะมาติดหรูอีก
ไม่ติดหรู เพราะว่ามัน มันบ่มีหม้องนอน มันก็ต้อง ก็ต้องจำใจจ่ายนะครับผมต้อง
นี่สามสามมือแล้วมันแบบว่าหมู่บ้านดีใจมากว่าจะได้เล่นบ้านว่าสิบ่เล่น
อุ๊ยนั่นดิ แมงบ่ง
ใช่แมงบ้งเยอะมาก สรุป
ขนคิงลุก
สรุปกะเขาได้เปลี่ยนที่ไปเล่นอยู่อยู่ป่ามันแฮ่งแต่คักนะครับ แล้วมันก็แฮ่งเจ็บมากบัดนี้แฮ่งแต่จื้นคัก
มื้อวานป่ามันเนาะ
แฮ่งแต่บ่มีหม้องอยู่หม้องเซาครับว่า
มื้อนี้ป่าโยคะครับ มื้อวานป่ามัน
มื้อนี้ก็นี่เดินก่ออีกแล้วจักสิไปหม้องใดถ้ามื้อยามแดดมายามอั่นบ่ายบ่ายมามื้อนี้อยู่บ่ได้เลยจั่งซี้
มันก็บ่ได้อิหยังหลายเนาะ แต่ว่ามันบ่มีหม้องนอนมันก็ต้อง ก็ต้องเช่าแหมครับ
มากรุงเทพถือว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับแบบบ่ได้อิหยังเลย
ใช่ คือบ่ได้หยัง บางมื้อฝนตก ทิปบ่ได้พอบาทก็มีนะครับผม
แบบว่าจากเราก็อยากพักผ่อนเนาะครับเนาะ
เบิ่งติล่ะสภาพนะครับ
ที่จริงงานมันเมื่อยๆเราบ่ได้นอนเบิดแล้วมื้อคืนฮอดตีสี่
อืม มื้อคืนฮอดตีสี่ครับ ตอนนี้เจ็ดโมงเช้านะครับมาฮอดงาน
มันไม่ได้นอนแล้วก็เลยว่ามันนี่แหละครับผม
จักแม่นจ่มหยังนะครับ <laughs>
บ่ได้ว่าติดหรูดอกครับ แต่ว่าก็แบบเราก็อยากพักผ่อนนะครับเนาะเบิ่งติล่ะมันมีแต่เดินกว้างนะครับแต่ไปอยู่หม้องใด
หาหม้องนอนก็บ่มีครับผม เบิ่งติ
อืมนั่นล่ะมากรุงเทพมันลำบากจั่งซี้ล่ะคันอยู่กรุงคันอยู่อีสานยังว่า
ถ้าอีสานพอได้นอนวัดนอนโรงเรียนเนาะ
มีวัด ใช่มีวัดมีโรงเรียนมันก็นอนได้
ถ้ามีร่มไม้ก็พอได้นอนร่มไม้อยู่ครับ ร่มไม้แบบเดี่ยวเดี่ยวบ่แม่นป่าจั่งซี้ครับ ผมก็ย้านงูย้านเงี้ยวย้านยุงอยู่เดะเว้ย <laughs> เป็นตาไปหาเห็ดขมเนาะครับเนาะ
เออเดี๋ยวพี่น้องอยู่หมอลำเพิ่นว่าผู้เพิ่นอยู่ได้เพิ่นก็เก่งเติบเนาะครับ แต่ว่า
เขาอยู่ เขาอยู่ใต้ท้องรถจั่งซี้แหม เต็มอยู่ ก็อยากอยู่นำเขาอยู่นั่นล่ะครับ แต่ว่าเขามีเจ้าของแล้วใต้ท้องรถก็ดาย นี่ครับเราก็สิไปเปิดห้องนอนนะครับผม
ไปหาฟังมันก็มันคนละบาท
หารสองเนาะ มื้อวานหารจักคน หกคน
หาคนประมาณ
หารหกคนนะครับมื้อวานนี้ ประหยัดช่วยกันนะครับผม
แต่ว่าวันนี้มัน
ถ้าผู้ใด
ห้องมันเป็นห้องแบบนั้นไง
ถ้าผู้ใดใจดีนะครับเนาะ ก็สามารถสปอนเซอร์ค่าห้องให้บักหล้าทั้งสองคนได้เด้อครับ เด้อ สู้ไปนำกันครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ อาจจะมีไลฟ์สดอยู่ห้องนะครับผม คือบ่บ่อยากหลับอยากนอนก็สิไลฟ์สดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับผมครับ หันมาดู
ไปกันที่ห้องครับ